One one two three four การละครั้งหนึ่งมีคนขี้เหงาที่แอบคิดจะมีบ้างไหมประสบการณ์รักที่เอาไว้เล่ากับใครเขา ยังไม่ทันไรในเพียงช่วงกาลครั้งนั้นกับตกหลุมรักใครก็ไม่รู้เพียงได้ยินเสียงไม่กี่คำ เธอเป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้ อาจเป็นเพราะไม่เคยหลงรักใครแบบนี้มานานแล้ว ยังจดจำเพียงคำแรกที่เธอ
สวัสดีครับ
<laughs> ใครจะไปทนไหวแล้วแบบนี้ ไม่ว่าวันไหนก็อยากได้ยินเสียงเธอจะเป็นตอนเช้าสายหรือเที่ยงดึกก็ได้นะวันนี้ หากพิมพ์ไปบอกว่ารัก เธอจะแปลกไปไหมก็เราไม่ได้เจอ ไม่เคยเห็นหน้ากัน การละครั้งหนึ่งกับคนขี้เหงาที่แอบคิดเป็นไปได้ไหมที่จะรักกับคนที่ไม่รู้จักกัน แต่ในชั่วพริบตาต่อมาในกาละครั้งนั้น ก็ได้รู้ว่าความรักประหลาดแบบนั้นมีอยู่จริง เธอเป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้ แต่เพียงได้ยินเสียงก็แอบหลงรักเธอไปแล้ว ยิ่งเวลาที่เธอนั้นพูดออกมา
ฝันดีนะคะ
ฝันถึงเธอไปแล้วนะแบบนี้ ไม่ว่าวันไหนก็อยากได้ยินเสียงเธอจะมีใครถามจะตอบแบบไหนยังไงก็ต้องเป็นคนนี้ จะให้รักใครไว้เมื่อฉันน่ารักเธอไปแล้ว ก็ใครจะทนไหวเมื่อเธอน่ารักเกินไปขนาดนี้
ก็แค่อยากได้ยินเสียงเธอ
จะเป็นไรไหมเธอตกหลุมรักกับเพียงคำพูดไม่กี่คำ
เพียงแค่อยากบอกว่ารักเธอ
ดูแปลกไปไหมจะพูดคำนั้นถ้าเกิดว่าพูดมันออกไปว่าชอบเธอ ทุ